สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ ในช่อง Enjoy49 ครับ วันนี้เรากลับมาในซีรีส์ DIY นะครับ วันนี้เรามา Review บ่อและระบบกรองน้ำที่บ้านผมนะครับ เป็นระบบกรองน้ำที่เลี้ยงปลาทองนะครับ บ่อนี้ทำอยู่ในช่วงที่มาตรการโควิดที่ work from home นะครับทำอยู่กับเพื่อนๆ ขุดเองก่อเองอะไรเองใช้เวลาทำก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในระบบมันจะมีอะไรบ้าง มีบ่อกรอง มีท่อดูดน้ำมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาล้างระบบกรองน้ำนะครับ ภายในบ่อกรองนะครับ เพราะว่าไม่ได้ล้างมาเป็นระยะเวลาประมาณ 2 เดือนและ 2 เดือนกว่าๆนะครับ วันนี้จะมาล้างแต่คือน้ำของผมมันใสอยู่ครับปลามันน้อยครับ ตอนนี้ปลาก็เริ่มช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ปลาก็ค่อนข้างลดหายตายจากไปเดือนละตัวเดือนละตัวนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 6-7 ตัวนะครับ ว่าจะหามาเพิ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูในช่วง DIY ระบบกรองน้ำบ่อเลี้ยงปลาทำเองนะครับ เดี๋ยวติดตามกันเลยครับ ครับผมก่อนอื่นก็จะเล่าที่มาที่ไปของบ่อนี้ก่อนนะครับ บ่อนี้ก็เนื่องจากสมัยก่อนที่ผมลงคลิปไปเกี่ยวกับเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับ ที่ผมทำฟาร์มบ่อปลาทองอะไรก็ประสบความสำเร็จในการเพาะปลาไปแล้วนะครับ แต่เนื่องจากพื้นที่ที่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยปลามันออกมาจำนวนมากทำให้เราไม่สามารถเลี้ยงปลาจนโตและได้เกรดที่สวยงามได้ครับ ผมเลยเลิกเลี้ยงไปแล้วก็เลิกเลี้ยงปลาที่อยู่ในบ่อผ้าใบก็อยากได้เป็นที่เป็นบ่อปูนที่มีระบบกรองโดยไม่ต้องใช้ถังกรองอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูมันวุ่นวายนะครับ ก็เลยมาเป็นบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังว่าบ่อนี้มันมีระบบกรองอะไรบ้างนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ บ่อนี้นะครับนี่ครับ เราใช้ระบบให้ออกซิเจนโดยการใช้ปั๊มดูดน้ำจากถังกรองนะครับ แล้วพ่นออกซิเจนออกมานะครับ ครับแล้วก็ตรงนี้จะมีสะดือบ่ออยู่นะครับนี่ครับดำๆตรงนี้จะมีสะดือบ่ออยู่แล้วดูดน้ำเข้าไปด้วยนะครับ ไปเข้าระบบกรองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในระบบกรองว่าของผมเป็นระบบกรองในนั้นจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูระบบกรองกันครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดบ่อกรองให้ดูนะครับ ว่าในบ่อกรองนี้มีตั้งสมัยก่อนที่ผมเป็นถังกรองนะครับผมจะชอบใช้หินต่างๆ ที่มากรองพวกเศษขี้ปลาอะไรต่างๆแต่ผมพบว่ามันสะสมเชื้อโรคอะไรต่างๆนะครับ ยุคนี้ผมใช้อะไรบ้างนะครับ ผมเลิกใช้หินไปแล้ว แล้วเหลืออะไรบ้างเนี่ยมาดูกันครับนี่ครับ ระบบกรองเราก็ใช้เราก็ เปิดออกมา ระบบกรอง ในระบบกรองนะครับ เราก็จะมีนี่ครับ ตอนนี้อันนี้เราเปิดออกซิเจนไว้นะครับ เพื่อให้มันมีออกซิเจนในถังนี้เพื่อเลี้ยงไอตัวไม่ให้มันเกิดน้ำเน่านะครับ ในบ่อกรองนะครับ เดี๋ยวขอปิด ออกซิเจนนี้ก่อนครับ จะได้เห็นง่ายๆอ๋อไม่ต้องปิดก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะล้างอยู่แล้ว ย้ายไว้ฝั่งนี้เลย นี่ครับในระบบกรองก็จะมีช่องทั้งหมด 4 ช่องนะครับ ช่องแรกช่องนี้ก็จะเป็นน้ำมาจากสะดือบ่อนะครับ มาโผล่เข้าด้านใต้ช่องนี้ครับ แล้วจะขึ้นมาก็จะมีส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็จะเป็น filter mat และใยแก้วนะครับเนี่ยครับเราจะโผล่มาพอโผล่มา น้ำก็จะล้นลงมาทางนี้นะครับ ก็เป็น filter mat ใยแก้วทั้งนั้นเลยครับ พอล้นลงมาน้ำก็จะลอดใต้ไปเข้าบ่อนี้ครับ ก็ผ่าน filter mat ใยแก้ว ล้นขึ้นมาก็มาจบที่บ่อสุดท้ายครับ หลอด UV แล้วก็ดูดออกไปใช้งานในระบบนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำการล้างพวกใยแก้วอะไรพวกนี้ครับ ดูด ขี้ปลาครับจะบ่อเนี้ยคือมันฝังไปใต้ดินใช่ไหมมันไม่มีที่ปล่อยน้ำทิ้ง เราก็จะใช้ปั๊มน้ำทั่วไปเนี่ยครับ ดูดขี้ปลาออกทิ้ง ดูดน้ำออกทิ้งสักครึ่งบ่อนะครับ แล้วเราก็ ทำความสะอาด filter mat ต่างๆ แล้วก็ปล่อยน้ำกลับเข้าไปในระบบ ไปครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนทำความสะอาดล้างขี้ปลากันครับ เดี๋ยวไปพบกับขั้นตอนต่อไปครับ ในนี้ข้างใต้มันจะมีขี้ปลาเยอะมากครับ ผมต้องใช้ปั๊มดูดขี้ปลาออกด้วยนะ แรกก็เอา filter mat ออกทุกชั้นนะครับ ผมเคยเจอลูกปลาที่เกิดในบ่อกองนี้ด้วยนะครับหนึ่งตัวลูกปลาทองได้มาทุกวันนี้ยังอยู่ในบ่อนี้อยู่เลยครับ เดี๋ยวผมจะ ตักให้ดูตอนหลังนะครับ ว่าตอนนี้มันโตไปถึงไหนแล้ว ผมตั้งชื่อมันว่าไอ
โชคดี
โชคดีนะครับ ไอโชคดี มันโชคดีมันรอด มาได้หนึ่งตัวนะครับ ปลาจริง ๆ มันก็ผสมพันธุ์กันเรื่อยๆนะครับ แต่แค่ว่ามันจะรอดกันได้สักกี่ตัวนะครับ ถ้าเราไม่แยกพ่อแม่มันออกมันก็กินไข่มันหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวดักพวกผงอะไรต่างๆนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็น filter mat ทั้งนั้นเลยครับ ใช้ filter mat เนี่ยแหละครับ ใช้พวกใยกงใยแก้วเนี่ยนะครับ ประหยัดดีไม่ต้องใช้หินหิน ผมว่ามันเป็นตัวก่อเชื้อโรคอะครับ เพราะพวกนี้มันล้างง่ายทำความสะอาดง่ายครับ ฝั่งนี้ก็ filter mat เห็นไหมครับ ยิ่งใส่เยอะน้ำก็ยิ่งสะอาดนะครับ ยิ่งใส่เยอะน้ำก็ยิ่งสะอาด ผมก็ใส่ไปค่อนข้างเยอะมันจะเต็มเกือบทุกช่องอยู่แล้วครับ
แต่ก็ไม่สกปรกนะ
ใช่เพราะปลาก็ไม่ค่อยสกปรกครับเพราะปลาผมเนี่ยค่อนข้างน้อย เดี๋ยวผมขอปิดปั๊มก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูดผงออกจากช่องทีละช่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาช่องนี้เป็นช่องสุดท้ายแล้วกันนะครับ แต่เดี๋ยวขอ ดูดน้ำออกจากระบบก่อนนะ ดูดน้ำดูดขี้ดินออก เราก็ยัดลงไปให้ถึงพื้นเลยนะครับ จะปั๊มลงไปให้ถึงพื้น ให้มันดูดขี้ผงที่พื้น นะครับ เดี๋ยวลองหยิบให้ดูครับ เนี่ยมันจะมีเศษขี้ดินเศษ นะครับ ดูน้ำก็ได้พอล้วงมามันก็ขุ่นๆ แต่ถ้าบ่อที่สะอาดสะอาดก็จะไม่ขุ่นมากครับ อันนี้เป็นเดือนครับกว่าจะได้ล้างครับ ระบบนี้ เดี๋ยวเราดูดก่อนเดี๋ยวเรามาดูว่า ดูดไปสักพักแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูครับ นะครับ ในช่วงที่เรารอดูดน้ำออกจากระบบนะครับ นี่เราก็มา ทำการเนี่ยฉีดล้าง filter map นะครับล้างง่ายครับ อันนี้มัน ถ้า filter map มันน่าจะคืออันนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ filter map ที่เขาใช้กันกับบ่อปลาคงปลาคาร์ฟใหญ่ๆนะครับ นะครับก็ล้างแล้วก็ตีสีขี้ออก ถ้าเป็นพวกบ่อปลาคาร์ฟขี้จะเยอะกว่านี้นะครับ แต่นี่เป็นบ่อปลาทองอะไรเงี้ยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแบบ ความละเอียดคล้ายๆสกอตไบรท์นะครับที่ไว้ล้างจานนะครับเนี่ย แต่ละ40-50 บาทครับ ซื้อมาแล้วก็มาตัด บ่อนี้ทำไม่ยากนะครับ เพื่อนๆลองหา YouTube ที่มีเขาสอนทำกันดูผมก็ดูตามเขาแล้วครับ ทำเองอ๋อใช้งบประมาณไปประมาณ 5,000 ทั้งปูนทั้งทรายทั้งกระเบื้อง ทั้งอิฐ ประมาณ 5,000 นะครับ บ่อนี้ทำไปประมาณ 5,000 ใช้เวลา1 เดือนครับ ครับเดี๋ยวไปดูที่บ่อกันต่อนะครับ ว่าเราดูดน้ำออกแล้วเป็นยังไงบ้างเหลือแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เรากำลังดูดน้ำออกว่าจะดูดออกสัก ครึ่งบ่อนะครับ บ่อนี้ลึกประมาณ 60-70 เซนนะครับ เทปูนทำทุกขั้นตอนนะครับ ใส่ การซึมทุกขั้นตอนครับ อันนี้ก็เป็น ที่ทำช่องทำน้ำล้นออกนะครับนี่ครับ นี่เป็นสะดือบ่อนะครับนี่ครับ บ้านผมมันจะมีต้นไม้ตรงนี้ครับ ต้นไม้นี่เดี๋ยวมันก็ใบไม้มันจะหล่นลงมาบ้างครับ แต่ ไม่ค่อยเยอะครับเพราะบางทีถ้าไม่อยู่บ้านผมจะเอาฟิวเจอร์บอร์ดปิดบ่อไว้ เพื่อไม่ให้ใบไม้อะไรเงี้ยหล่นแล้วไม่ให้บ่อมันเป็นตะไคร่ไวนะครับ สังเกตเนี่ย บ่อผมจะไม่ค่อยเป็นตะไคร่ไวเพราะผมปิดบ่อบ่อย ผมไม่อยากให้เป็นตะไคร่พอเป็นตะไคร่แล้วมันดำอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวว่าจะต้องดูดออกหมดแล้วขัดสักรอบหนึ่ง ดูดน้ำออกหมดแล้วขัดสักรอบหนึ่ง นะครับ ก็มีใบไม้ลงไปอุดอยู่ตรงที่ สะดือบ่อตรงนี้เราก็หยิบออก สำหรับใครที่อยากเลี้ยงระบบกรอง ที่เป็นระบบกรองในอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่ยากครับทำให้เป็น4ช่อง3ช่อง แต่เน้นพวกเครื่องที่อยู่ในระบบเยอะๆครับ ถ้าใครมีติดปัญหาตรงไหนอยากจะทำหรือทำแล้วติดอะไรมาคอมเมนต์ได้นะครับ ทั้งเรื่องบ่อผ้าใบ ที่ผมก็ยังตอนนี้ผมก็ยังทำขายอยู่นะครับ บ่อผ้าใบเดี๋ยวผม อินเสิร์ตให้ดูบ่อผ้าใบที่ผมทำขายคลิปที่ผมนั่นนะครับ ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาซื้ออยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ จะเงียบๆไปหน่อยเพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับ ของก็แพงนะครับ สอบถามได้นะครับ ยังขายอยู่นะครับบ่อผ้าใบ สามารถถอดประกอบได้เดี๋ยวผมจะจับปลาให้ดู เอาตัวไอ้ชื่อไอ้โชคก่อนนะครับไอ้โชคไปไหนนะไอ้โชค นี่ตัวนี้ครับนี่ครับ ตัวนี้ที่เกิดในบ่อกองครับ ตัวนี้ที่เกิดในบ่อกองครับ เห็นไหมครับ ก็โตขึ้นเรื่อยๆ คือทรงเขาสวยด้วยครับ เพราะ ปลาที่จะสามารถเกิดในบ่อกองได้นะครับ ต้องเป็นปลาที่แข็งแรงนะครับ เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ ไม่น่าเชื่อเป็นเดือนนะครับ ตอนเจอนี่ก็ ประมาณนี้แล้วครับ ประมาณ 2-3 เซนแล้ว ก็เอามาอนุบาลนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาลงบ่อใหญ่ สวยเลย นี่ครับ ตอนนี้เราก็ดูดน้ำไปประมาณ 30-40% ของบ่อนี้แล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะพยายามดูดเนี่ยครับ ในถังกรองนะครับ จะพยายามดูด ขี้ผงที่อยู่ที่พื้น ช่องกรองเนี่ยครับ ออกให้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะมาเปิดน้ำใส่แล้วครับ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ เราใช้ กรองน้ำคลอรีนนะครับ เปิดน้ำใส่ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไป รอให้ เนื่องจากระบบเรามีปลาอยู่ในนี้ตลอด เราก็จะใช้ตัวนี้เปิดน้ำใส่เข้าไปเลยนะครับ นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงปลาทองนะครับ คือผมชอบแต่ก่อนก็เคยเลี้ยงในตู้นะครับ แต่ในตู้มันเหมือนแบบ จับมันยากนะครับ เดี๋ยวนี้พอเลี้ยงปลาทองนะครับ ก็จะมาแบบชอบจับมันเล่นเนี่ยครับเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นฮอยักษ์นะครับ ผมมีอยู่4ตัวไปแล้ว2ตัวครับ เดี๋ยวเอาอีกตัวให้ดูครับอยู่ตรงนี้ครับ ตามมาดูกันครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวนี่ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับ หรือว่าจะไปหามาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้ามีโอกาสไปราชบุรีเดี๋ยวหามานี่ครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นพวกนี้ครับจะเป็นลูกปลาสมัยที่ผมเพาะ เนี่ยครับ พวกนี้ก็เป็นปลาสมัยที่ผมเพาะเองนะครับ ก็ยังอยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะครับ ให้เขาไปบ้าง นี่ครับ ให้เขาไปบ้าง เลี้ยงเองบ้าง ตัวสวยๆตายมาแล้วครับ บางคนเลี้ยงปลาทองก็ ถ้าเลี้ยงใหม่ๆก็พอปลาตายก็เครียดแต่อย่าไปเครียดมากนะครับ ปลานี่มัน บอบบางนะครับ พยายามทำให้น้ำสะอาดที่สุดนะครับไม่ต้องไปซีเรียสทำน้ำสะอาดที่สุดแล้วบ่อที่เลี้ยงให้กว้างที่สุดให้มีออกซิเจนมากที่สุดนะครับ มีโอกาสรอดสูงนะครับ ผมเคยไปที่ฟาร์มที่ราชบุรีนะครับ ปลาประมาณ 20 ตัวบ่อเขา2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับเขาไม่ใส่ออกซิเจนเลยแต่ปลาอยู่ได้นะครับ มันคือความเคยชินและความไม่แออัดของปลานะครับ ขั้นตอนการล้างก็เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็เปิดน้ำใส่ระบบ เรียบร้อยผ่านเครื่อง กรอง คลอรีนละเดี๋ยว เบื้องต้นก็ใส่เกลือเพื่อปรับสภาพน้ำแล้วก็ฆ่าเชื้อโรค ด้วยนะครับ เป็นเกลือแกงนะครับ เกลือแกงเม็ดใหญ่หรือใครมีเกลืออื่นก็ใส่ไปได้ครับแต่มันจะเปลืองนะครับ ใช้เกลือแกงดีกว่า นะครับก็ใส่ไปในช่องพวกนี้ที่มัน เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ใส่ไปในบ่อหน่อย เตรียมพอเค็มแล้วก็ทอดได้เลยนะครับ เกลือในระบบการเลี้ยงสัตว์น้ำนี่สำคัญมากนะครับ ช่วยได้เยอะครับ ครับผมก็เราล้างทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ใส่กลับเข้าไปในระบบของเราเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นตัว กรองชั้นแรกของบ่อแรกนะครับ ที่ผมนำมาใช้นะครับ เป็นกรองพวกสิ่งสกปรกไม่ให้ขึ้นมานะครับ ชั้นนี้เป็นชั้นแรกครับค่อนข้างจะต้องสะอาดนิดนึงนะครับ เพราะเป็นชั้นแรกของการกรองนะครับ ต้องใส่สิ่ง ตัวช่วยกรองเยอะๆหน่อย ก็สำหรับล้างบ่อกรองนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือปล่อยน้ำเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ โดยการปล่อยน้ำผ่านเครื่องกรองน้ำคลอรีนเครื่องนี้นะครับ แล้วก็แนะนำนะครับ แต่ละช่องนี่ยิ่งฟิลเตอร์เยอะยิ่งดีนะครับ แล้วก็หลอด UV ถ้าใครมีกำลังซื้อก็ซื้อหลอดใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับนี่ครับให้มันคำนวณจริงๆหลอด UV ก็คำนวณตามขนาดบ่อความจุของน้ำก็ได้นะครับ ใส่หลอด UV เข้าไปนะครับ รอให้น้ำเต็มนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการ Review บ่อปูนและก็ระบบกรองในที่ผมทำมา ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ สงสัยในบ่อในการทำหรืออยากจะทำนะครับ หาใน YouTube แล้วไม่เข้าใจหรืออยากจะ คอมเมนต์มาสอบถามกันก็สอบมาถามได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ลิงก์บ่อผ้าใบนะครับ ผมจะแปะให้ เดี๋ยวผมจะแปะให้ในคลิปนี้นะครับลิงก์บ่อผ้าใบที่ผมเคยทำขายและทุกวันนี้ยังทำขายอยู่นะครับบ่อผ้าใบนะครับ ราคาอาจจะสูงหน่อยแต่คุ้มค่านะครับ ใช้แล้วเก็บใช้แล้วเก็บได้นะครับ ผมใช้มาประมาณ 3 ปีกว่ากว่าจะเลิกใช้นะครับ มันเป็นบ่อที่ผ้าใบที่เป็น เกรดทนความร้อนนะครับ อยู่กลางแจ้งอะไรผมใช้ มาเกือบ 4 ปีนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปนั้นได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ ในการ Review บ่อปลาของผมนะครับ ถ้าท่านใดสนใจบ่อผ้าใบหรือสนใจเกี่ยวกับการทำบ่อต่างๆนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ในข้างล่างคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมช่อง Enjoy49 ในช่วง DIY นะครับ ถ้าเดี๋ยวมีคลิปเกี่ยวกับบ่อปลาหรือมีคลิปท่องเที่ยวอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำคลิปท่องเที่ยวต่างๆ อยู่นะครับ ถ้าคลิปไหนดีคลิปไหนชอบก็ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ให้เพื่อนๆเข้ามาชมด้วยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไป Review บ่อที่ไหน หรือไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามชมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Enjoy49 นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Enjoy49 นะครับบ๊ายบาย ยุงครับยุงครับ ถ่ายคลิปเย็นไปหน่อยครับ เดี๋ยวไปชม บ่อหลังเสร็จนะครับ ขอบคุณมากครับ